มาดามชวนกินสวัสดีค่ะ ผัดข้าวผัดพี่น้อง ข้าวผัดข้าวผัดนะคะ ผัดไข่ใส่กุ้งใส่ฮอทดอกนะคะ กุ้งเราก็ลงไป ใส่กุ้งน้ำพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบนะคะ น้ำตาลซอสซีอิ๊วขาว ซอสหอย ใส่รสดีนิดหน่อย ตามใจชอบ ตามใจฉัน แต่มาดามจะชอบรสหวานนิดนึง ออกหวานหวานพี่น้องค่อยแซ่บเนาะ อุ๊ย นี่ในผัดกระทะนี่ เสร็จแล้วพี่น้อง ข้าวผัดไข่ใส่กุ้ง